สวัสดีครับ เชื่อหรือไม่ว่าคุณสามารถชงลาเต้อาร์ตได้ แม้ว่าจะไม่มีเครื่องชง espresso ผม Admin HangPla จากกลุ่ม manualespresso วันนี้เราจะมาโชว์ให้ทุกคนดูว่าแม้ว่าคุณจะไม่มีเครื่องชง espresso เลยสักเครื่องเดียว คุณก็สามารถฝึกหัดเทลาเต้อาร์ตได้ และนี่คือ frenchpress ครับ อุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราทำโฟมนมไว้สำหรับการเทลาเต้อาร์ตจะใช้ยากหรือง่ายยังไง เราไปรับชมกันเลยครับ เตรียมอุปกรณ์กันก่อน สิ่งแรกที่เราจำเป็นต้องมีและขาดไม่ได้ครับ คือเจ้าตัวนี้ครับ French Press สามารถซื้อได้ในช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาท สามร้อย บาท ห้าร้อย บาท เป็นต้นไป ก็แบบไหนก็ได้นะครับ ให้มันมีกระบอก มีตัวตะแกรงตรงนี้ครับ ไว้สำหรับปั๊มโฟมนม pitcher ไว้สำหรับเทนมของเรา แก้วกาแฟหนึ่งใบเป็นอะไรก็ได้ ที่จะเป็นแก้วกาแฟ แค่นี้ครับอุปกรณ์เราครบแล้ว แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องเตรียมต่อไปก็คือนมและกาแฟ เทคนิคง่ายๆสำหรับการทำโฟมนม สิ่งแรกนะครับ เราต้องไปเตรียมนมกันก่อน เราจะเตรียมนมอุ่นให้ร้อนครับ ที่อุณหภูมิประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ องศา ผมใช้การเข้าไมโครเวฟ แปดร้อย วัตต์ประมาณนาทีครึ่ง เดี๋ยวเราไปเตรียมนมกันก่อน และเพื่อการฝึกเพื่อความชำนาญ เราจะชั่งน้ำหนักนมทุกครั้งก่อนการฝึกทำเพื่อที่ว่าเราจะได้จำความรู้สึกแล้วก็จำเทคนิคของเราได้สำหรับผมจะใช้นมประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ตอนนี้ผมชั่งมาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร เราเอานมไปอุ่นกันก่อนว้าบก็ถ้าใครมีที่วัดอุณหภูมิแบบนี้ก็ใช้วัดอุณหภูมินะครับ อันหนึ่งประมาณไม่ถึงร้อยบาท อุณหภูมิเราจะมาอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศา อันนี้ผมอยู่ที่ หกสิบห้า เดี๋ยวเรามาเริ่มเทคนิคที่สองกันเลยสำหรับการปั๊มนมนั้นจะมีเทคนิคดังนี้ ปั๊มสูง สาม ครั้ง ก็คือปั๊มให้พ้นแนวนมขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นผมจะปั๊มต่ำรอบละ สามสิบ ครั้ง เป็นจำนวน สาม รอบ แล้วสเวลคนมัน คนมัน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คนมัน เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้ว ต่อไปต้องเตรียมซุป กาแฟซองธรรมดา กาแฟสำเร็จรูปนี่แหละครับ ประมาณ หนึ่งช้อน หน่อยๆปึ๊บ แค่ให้พอมันข้นๆแล้วก็กาแฟละลาย ประมาณหนึ่งในสามของแก้ว เราจะได้กาแฟมาแล้ว เดี๋ยวเรามาเทกันดูเลย นมที่เราได้มา ถ้าเรารู้สึกว่าฟองมันเยอะไปเราก็เทออก ด้านบนโดยใช้ด้านข้างเทออกนะครับ โอ้ฟองเยอะมาก เราอาจจะปรับลดได้เพราะว่าแรงปั๊มมือของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันเนาะเดี๋ยวเรามาลองเทกันดู เมื่อกี้เราเทโฟมออกเยอะเกินไปหน่อย แต่ก็ได้ลายมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าครับ เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วกับการทดสอบเทลาเต้อาร์ตด้วยแก้ว French press เพียงเท่านี้นะครับ ก็ง่ายๆมากเลยสำหรับทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีหาซื้ออุปกรณ์พวกนี้ได้ไม่ยากแล้วก็ลงทุนไม่เยอะ ไม่จำเป็นต้องมี espresso machine เราก็สามารถฝึกเทลาเต้อาร์ตได้จากการทำโฟมนมด้วยแก้ว French press นะครับ เดี๋ยวผมสรุปเทคนิคสั้นๆให้ฟังอีกครั้งนะครับ ข้อแรกนะครับเราก็จะใช้นมประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร หรือถ้าใครชงแล้วรู้สึกว่าไม่พอก็อาจจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยมิลลิลิตร ได้ ต่อมาเราจะไปอุ่นนมให้นมมาอยู่ที่อุณหภูมิ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ องศานะครับ ถ้าใช้ไมโครเวฟที่ แปดร้อย วัตต์ก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง นาที สามสิบ วินาที ถึงนาที สี่สิบห้า วินาที แล้วแต่ไมโครเวฟของแต่ละบ้าน ต่อไปเป็นเทคนิคการปั๊มนมนะครับ เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สอง เฟส เฟสแรกเราปั๊มสูงครับสามครั้ง คือปั๊มให้พ้นแนวขอบนมขึ้นมา สาม ครั้ง เฟสที่สอง เราจะปั๊มด้วยความเร็ว สามสิบ ครั้ง แล้วคนหนึ่งรอบให้นมมันเข้ากัน จะทำทั้งหมด สาม ครั้ง สาม รอบนะครับ เราจะได้ทั้งหมดปั๊มสูง สาม ครั้ง ปั๊มต่ำ สามสิบ ครั้ง สาม รอบ แล้วก็จะได้โฟมนมออกมาเป็นแบบเมื่อสักครู่นี้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าแรงปั๊มตัวเองเยอะหรือปั๊มเร็วแล้วโฟมมันหนาอาจจะปรับลดเป็นปั๊มสูง สอง ครั้ง ปั๊มต่ำ ยี่สิบ ครั้ง สาม เซตก็ได้ ง่ายไหมล่ะครับทุกคน เทคนิคง่ายๆแบบนี้ผมก็จะพยายามหามาเพื่อที่ อยากให้ทุกๆคนอ่ะซึ่งเป็นเหมือนผมเองอ่ะผมอยากทำนู่นอยากชงกาแฟอยากทำลาเต้อาร์ตแต่ยังไม่อยากที่จะลงทุนที่จะไปสู่เครื่องใหญ่ๆหรือเครื่องที่มีหลักแสนเราก็ใช้อุปกรณ์ที่เราหาง่ายๆมาลองทำดูก่อนว่าเราจะชอบหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างครับกับคลิปสอนทำโฟมนมของผมถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปออกมายังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมครับ